วันนี้จะพามาเที่ยวอาสมฤาษีเณร จะพาไปดูบรรยากาศที่อาสมฤาษีเณร อันนี้เป็นทางเข้า ตรงไปก็จะไปศูนย์อย่างอะศูนย์ อย่างก่อน
ศูนย์ศิลปาชีพ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์อย่าง
ศูนย์ศิลปาชีพ
อ่านให้ฟังหน่อย ศูนย์เอาไป
ศูนย์
ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร
บางไทรเออ ทางเข้าพอดี ตอนนี้เราจะไปเที่ยว ที่อาสมฤาษีเณร เบิ่งบรรยากาศว่าคนสิหลายบ่แต่มื้อนี้มาวันจันทร์ เข้าอาสมฤาษีเณร ถ้าเข้าแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไป ตรงไป ตรงนี้ได้ยินข่าวว่าอาสมฤาษีเณร กุมารเจ้าสัวเฮงปังมากๆนี่ก็ฟ้าหน่อยกันเลยสิไปกลับมาเที่ยวบรรยากาศที่อาสมฤาษีเณร มันกั้นหายใจนะหมดแล้วผู้ได้กองตากล้อง
แบบว่าเอาไปเนาะ
ตากล้องกั้นหายใจน้ำด้วยเนี่ย
ประกันหายใจก็พอดีละตายเลยตอนนี้ มันสิฮอดเนาะโอ้
อ๋อเขามาเลิก
จะว่าไปคน
เลิกกระเตือไปได้แล้วเนาะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไป
เห็นนั่นอหย่างวะหัวอันท้าวเวสแล้ว
อัน ท้าวเวสปะ
แมน
ท้าวเวสองค์ใหญ่ๆเห็นปะ
แมนเก้าหน้าบ่
เออ อืม วันไหนมาโดดแล้ว พาเบิ่งบรรยากาศโอ้ สวยตลาด งามแต่มาวันจันทร์นี่ละคนยังบ่หลาย ไปเดี๋ยวเข้าไป ยังไงกัน
ตรงนี้เยอะนะลูก
ทางเข้าซ้ายมือ เราไป ขอพร พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธ แล้วก็ไปขอโชคขอลาภกุมารเจ้าสัวเฮง แล้วก็ท่านท้าวเวสสุวรรณเก่าหนา ที่เรียกมาวันจันทร์เพราะว่าคนจังบ่หลายจังสถานที่จอดรถกับจังที่ ได้จอดง่ายๆ นี่เป็นบรรยากาศทางเขาอาสมฤาษีเณร เดี๋ยวผมก็ติไปหาหมองจอดรถแล้วก็ติพาเขาไปชมข้างในกัน
ไม่ได้มานานเพราะขัน
ก็ยัง บ่ได้มาโดนแล้ว แต่ว่าคนก็ยังคึกคักคือเก่านั่นล่ะ ไปเดี๋ยวจะพาเขาไปจอดไปเบิ้งข้างในได้บัดเด้อ พาหมองจอดรถเป็นจอดนี่ล่ะโอเค แล้วก็ติเข้าไปข้างในกัน สวัสดีครับพบกันกับฟ้าน้อยพาเที่ยวเช่นเดิมนะครับวันนี้พามาอาสมฤาษีเณรที่พาไปเบิ่งบรรยากาศข้างในอาสมฤาษีเณรกันครับเมื่อนี้บ่ได้มาโดนแล้วครับ เมื่อนี้มาวันจันทร์ครับ ที่พาเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับนะว่าเพิ่นสิสวยงามแค่ใดไป เข้ามาข้างในก็จะเจอพ่อปู่ฤาษีนะครับ ตรงนี้เป็นองค์พญานาค สวยงามเช่นเดิมนะครับ พาดกองน้ำแดงขึ้นลายแต่ยิ่งใหญ่เลย ครับ มองไปไกลๆจะเห็นพ่อปู่ฤาษีพรหมเมฆนะครับ นั่งสง่าราศีครับหน้าเกรงขามนะครับ ที่อาสมฤาษีเณรนี่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี้คนแน่นมากๆนะครับ ไปเข้าไปข้างในกันครับ
ไม่ได้บ้านฉันหลายหลัง
บรรยากาศข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ ไปเข้าไปกัน ไปดูเดี๋ยวพาไปส่องอ่างน้ำมนต์ด้วยนะครับ ดูกองน้ำแดงครับ กองมาเลอร์มาล่าเลยครับกองใหญ่ๆครับ กองใหญ่แห้งครับกองน้ำแดงครับ คนเอามาถวายไอ้ กุมารเจ้าสัวเฮงนะครับ พอเดินเข้ามานะครับ เดินเข้ามาข้างในก็จะเจอพระพิฆเนศนะครับ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นถ้ำนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ของน้ำแดงใหญ่มากเลยครับ โหอลังการครับปังมากๆนะครับที่นี่ครับ พอเดินเข้ามาก็จะเจอถ้ำนะครับ เดี๋ยวครับพาเข้าไปเบื้องถ้ำกันกันเนาะ ข้างในถ้ำมันจะเป็นแนวใด อันนี้ในถ้ำนะครับ จะมี หอยสังด้วยนะครับ นี่โครงฤาษีนะครับ องค์ฤาษี รูปปั้นพญานาคนะครับ บนผนังถ้ำก็จะมีองค์เทพนะครับ องค์เทพเยอะมากๆเลยนะครับ จุดนี้จะมีรูปเงาะครับรูปไอ้เงาะครับ นางพนมมือครับ นี่ในถ้ำจำลองครับผม ของใบนี้คือใหญ่เลยครับ บรรยากาศรอบนอกครับ ข้างในเพิ่นบ่ให้ไล่สดนะครับเด้อไล่ได้แต่ข้างนอกครับ ที่อาสมฤาษีนี้ ไปสิพาเข้าไป กราบไหว้พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธครับ วันอาทิตย์นี่คนหลายเด้อครับเด้อเพิ่นสิมีวิธีอาบน้ำมนต์ฟรีครับ ยกพ่อแก่ฟรีครับมาได้ครับ ที่อาสมฤาษีเณรครับ องค์ใหญ่แห้งครับ ก่อนที่เข้าไปกราบไหว้พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธก็สิมี รูปสิงห์ครับ อยู่หน้าทางเขาครับสองตนสองตนนะครับเด้อ ไป พาขึ้นมาดูบรรยากาศข้างบนครับ ว่าเพิ่นสิ สวยงามส่ำใด อันนี้เป็นบรรยากาศข้างบนนะครับ องค์ใหญ่มากๆเลยครับ องค์พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธนะครับ ขอพรผ่านคลิปได้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลครับ ถ้ามาพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธก็ จะมาตรงนิ้วชี้นะครับขอพรครับ ครับบรรยากาศข้างล่างครับ มองไปก็จะเห็นไอ้ ท้าวเวสสุวรรณครับเก้าเก้าหน้าแล้วครับ บรรยากาศรอบๆครับ ไป อันนี้มันทำยังไง ฮะทำยังไง
ปันใจ
คอยเบิ่งกันว่าในถ้ำนี้มียัง อ๋อ ไป ขอพรเทพทันใจนะครับ นี่แหละครับภาพรวมของที่อาสมฤาษีเณรนะครับเด้อ ป้าน้อยก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละครับ บรรยากาศของอาสมฤาษีเณรสู้สวยงามครับมาที่ใดก็สวยงามคือเก่าครับ ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ